สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับสำหรับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรมหานครลัดชิ่งเกิดฝนตกเมืองหนันจิงแคว้นเป่ยฉีก็เกิดหิมะตกบนกำแพงเมืองหนันจิงอันสูงตระหง่านผู้บัญชาการแนวป้องกันด้านใต้ของแคว้นเป่ยฉีสร้างซาผอมองดูที่ราบทางทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็จับจ้องมาที่ค่ายทหารลัดชิ่งซึ่งไม่ทราบว่าตั้งเรียงรายตลอดแนวที่นั่นนั้นมีผืนธงโบกสะบัดและค่ายทหารก็ทอดเรียงรายแล้วก็ตะเตรียมโจมตีใส่เมืองหนันจิงได้ทุกเมื่อทัพเอี้ยนจิงกับค่ายอุดรของลัดชิงได้จับมือกันบุกจู่โจมทำลายแนวป้องกันของทัพเป่ยฉีทั้งสามเส้นทางแล้วก็บุกตะลุยขึ้นเหนือมาแล้วระหว่างทางไม่ทราบเข็นฆ่านักรบเป่ยฉีไปเท่าใดแล้วตอนนี้ก็อยู่ห่างจากเมืองหนันจิงยี่สิบลี้แล้วจากนั้นม้าเหล็กของรัฐชิงจำนวนสิบกว่าหมื่นก็ได้เคลื่อนมาถึงแล้วเมืองสำคัญอันดับแรกทางใต้ของแคว้นเป่ยฉีนั้นจะต้านทานได้นานเท่าใดสร้างซาผอสั่นศีรษะแล้วก็ออกคำสั่งทหารติดต่อกันจากนั้นหมุนตัวลงจากกำแพงเมืองแล้วก็มาถึงกระโจมที่อยู่ติดกำแพงเมืองกระโจมหลังนี้เงียบสงบส่วนที่เบื้องนอกได้จัดทหารคนสนิทเฝ้ารักษาแล้วก็ไม่มีผู้ใดเข้าใกล้ได้สร้างซาผอพอเข้ากระโจมก็มองดูบุรุษที่แต่งกายเป็นชาวบ้านธรรมดาแต่ก็น่าเกรงขามผู้หนึ่งแล้วจากนั้นสร้างซาผอก็ได้คุกเข่าลงข้างหนึ่งแล้วก็กล่าวว่าพ่อบุญธรรมดูท่าหวังจื้อคุณถูกซุ่มโจมตีเมื่อหลายวันก่อนแล้วก็ถูกขู่จนขวัญฝ่อภายในสามวันสมควรไม่บุกตีเมืองแล้วในตอนนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าบุรุษที่แต่งตัวเหมือนชาวบ้านธรรมดานั้นคือสร้างซาหูสร้างซาหูได้เดินทางถึงเมืองนันจิงอย่างเงียบเชียบสร้างซาหูได้กล่าวด้วยเสียงหนักๆว่าหวังจื้อคุณแม้ยึดหลักอนุรักษ์นิยมแต่ไม่ใช่ชนชั้นขวัญอ่อนไม่เช่นนั้นฮ่องเต้ลัดชิงคงไม่ให้หวังจื้อคุณคุมทัพเยี่ยนจิงเป็นเวลาสิบกว่าปีหลายวันนี้ทัพเราโจมตีรบกวนและก็ดูเหมือนเป็นฝ่ายได้เปรียบแต่แท้จริงแล้วคนผู้นี้นั้นคล้ายเต่าหดหัวไม่ถูกล่อลวงให้ส่งกำลังออกมาสร้างซาผอได้มองดูบิดาบุญธรรมแล้วดวงตาก็ทอแววเคารพเลื่อมใสบิดาบุญธรรมลอบเดินทางเข้าเมืองหนันจิงเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเพื่อเตรียมรับศึกใหญ่ที่กำลังจะมาถึงหากไม่ใช่บิดาบุญธรรมใช้อุบายดุจเทพสัพยุทธ์และก็ตัดกำลังของข้าศึกไว้วันนี้ม้าเด็กของทัพชิงคงเข็นข้าเข้าเมืองหนันจิงแล้วสร้างซาพอนึกถึงตอนนี้ก็อดด่าทอไม่ได้ว่าหวังจื้อคุณและยังอายยิ่งทั้งมีกำลังพลเหนือกว่าเราทั้งอยู่ในยามฮึกเหิมกลับวางกำลังราวกับเฝ้ารักษาเมืองส่วนสร้างซาหูพอฟังก็ได้กล่าวว่าไม่หวังความสำเร็จเพียงหวังไม่ผิดพลาดความร้ายกาจของหวังจื้อคุณนั้นอยู่ที่นี่เองลัดชิงมีไพร่พลเข้มแข็งคับคั่งแล้วก็สุดที่เราจะเปรียบได้เมื่อเอ่ยถึงตอนนี้สร้างซาหูมีสีหน้าที่เหนื่อยล้าสร้างซาหูลอบออกจากแคว้นซ่งแล้วก็มายังเมืองหนันจิงเพราะเป็นห่วงแนวป้องกันในที่นี้หากว่าทัพชิงทำลายแนวป้องกันของหนันจิงพื้นที่ตรงกลางของแคว้นเป่ยฉี จะเผชิญการลุกลานจากทางใต้เกรงว่าราชสำนักคงยากจะนิ่งเฉยได้เมื่อเผชิญกับทัพชิงที่มีวินัยเคร่งครัดยุทโธปกรณ์ก็เป็นเลิศไม่ว่าสร้างซาหูชำนาญศึกเพียงไหนก็ไม่อาจชะล่าใจได้แต่สร้างซาหูก็เพียงครุ่นคิดว่าหากรัฐชิงคิดบุกขึ้นเหนือจริงๆตามเหตุผลแล้วสมควรทุ่มกำลังทั้งประเทศอย่างน้อยผนึกกำลังกองทัพชายแดนสามทางแล้วก็ลุกคืบขึ้นมาแต่ตอนนี้ที่นอกเมืองหนันจิงมีกองทัพชายแดนสองเส้นทางแล้วก็ไม่ได้กล้าแข็งตามที่สร้างซาหูประเมินไว้แต่สร้างซาหูก็ต้องครุ่นคิดว่าเจ้าชีวิตทางใต้แท้จริงแล้วนั้นคิดทำอะไรหรือมีแผนอุบายใดที่ตนเองดูไม่ออกผู้บัญชาการต้องมีความเชื่อมั่นแต่ยามเผชิญกับทัพแก่งของรัฐชิงสร้างซาหูไม่มีความมั่นใจในการเอาชัยชนะสร้างซาหูเชื่อว่าตนเองสามารถยับยั้งฝีเท้าของฝ่ายตรงข้ามได้แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะยับยั้งได้นานเท่าใดแล้วสร้างซาหูก็พลันนึกถึงเมื่อหลายวันก่อนฮ่องเต้ได้ส่งสารลับมาว่าฟ่านเสียนแห่งรัฐชิงกลับจากวิหารศักดิ์สิทธิ์แล้วและยามนี้ก็สมควรไปถึงมหานครแล้วหรือว่าชะตากรรมของแคว้นเป่ยฉีต้องฝากไว้กับบุตรนอกสมรสของฮ่องเต้รัฐชิงและฟ่านเสียนจะปลงพระชนของฮ่องเต้รัฐชิงได้หรือไม่ขณะที่สร้างซาหูอยู่ในเมืองหนันจิงได้มองดูกระโจมของทัพชิงที่อยู่ห่างไปหลายสิบลี้ภายในค่ายกระโจมของทัพชิงผู้บัญชาการศึกหวังจื้อคุนจับตาดูเมืองใหญ่ที่ห่างออกไปและขอเพียงตีเมืองแห่งนี้แตกทัพชิงก็จะเข็นฆ่าถึงพื้นที่ใจกลางของแคว้นเป่ยฉีถึงแม้ว่ายังเผชิญกับแนวป้องกันของเมืองสร้างจริงอีกสองเส้นแต่อย่างน้อยต้องดีกว่าตอนนี้โดยเฉพาะขณะที่ตีเมืองหนันจิงต้องระวังป้องกันสร้างซาหูซึ่งอยู่ในแคว้นซ่งด้านหลังและนี่ก็สร้างความพะวักพะวงให้กับทัพชิงไม่น้อยแล้วจากนั้นหวังจื้อคุนก็ได้กล่าวว่าซื่อเฟยกำหนดมาถึงเมื่อใดผู้ช่วยแม่ทัพคนหนึ่งที่ด้านหลังก็ได้กล่าวว่าสมควรเป็นสี่วันให้หลังหวังจื้อคุนผงกศีรษะรับการกรีธาทัพขึ้นเหนือครั้งนี้ฮ่องเต้กำหนดยุทธการไว้แต่แรกถึงแม้ว่าบางครั้งหวังจื้อคุนรู้สึกว่าฮ่องเต้ไม่กล้าแข็งเช่นการก่อนแต่ความเชื่อมั่นที่มีต่อฮ่องเต้ก็หาลดลงไม่ฮ่องเต้เตรียมส่งซื่อเฟยมาคุมค่ายอุดรแต่นี่ไม่ได้ให้ความรู้สึกในเชิงลบแก่หวังจื้อคุนหวังจื้อคุนไม่ถือสาว่ามีคนแย่งชิงความดีความชอบและไม่เห็นว่าฮ่องเต้ไม่ไว้วางใจตนเองเนื่องเพราะครั้งกนูซื่อเฟยเคยเป็นผู้ช่วยของตนเองมาก่อนอย่าว่าแต่การกีธาทัพขึ้นเหนือครั้งนี้เป็นการทำศึกรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นไม่มีแม่ทัพใหญ่ใดกล้าคาดหวังว่าอาศัยกำลังของตนเพียงลำพังจะกระทำการอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้บางครั้งหวังจื้อคุนก็ครุ่นคิดอย่างน้อยตนเองก็ยังดีกว่าแม่ทัพใหญ่แซ่เยี่ยตอนนี้เย่ฉงแม้มีฐานะสูงส่งแต่ก็ยังได้แต่ออกคำสั่งจากมนตรีแห่งรัฐในมหานครแล้วไหนเลยจะสามารถออกศึกนำทัพเช่นตนเองได้ที่ผ่านมาหวังจื้อคุนรักษาเมืองเอี้ยนจิงให้กับฮ่องเต้สิบกว่าปีและที่รอคอยเป็นวันนี้ผืนแผ่นดินอันไพศาลทอดอยู่ที่เบื้องหน้าแล้วชีวิตคนไหนเลยจะมีความเศร้าเสียใจอันใด แต่แล้วหวังจื้อคุนดวงตาก็ทอประกายวูบร่างสั่นสะท้านขึ้นคราหนึ่งถึงแม้ว่าอากาศเหน็บหนาวแต่ว่าการส่งกำลังบำรุงของรัชชิ่งไม่มีปัญหาขวัญและกำลังไพผลไม่ขาดตกบกพร่องแต่ว่าในใจของหวังจื้อคุนพลันเกิดความไม่สบายใจขึ้นฟ่านเสียนได้กลับเข้ามหานครแล้วแล้วฮ่องเต้นั้นยังปลอดภัยดีหรือไม่ที่วังเป่ยฉีฮ่องเต้เป่ยฉีได้สวมเสื้อคลุมขนาดใหญ่แล้วภายในก็สวมเสื้อคลุมลายมังกรจากนั้นก็ได้นั่งอยู่ข้างบึงน้ำแล้วก็นิ่งเงียบไปเวลานานไหถังที่ยืนหันหลังให้กับฮ่องเต้แล้วก็มองดูสายน้ำที่ไหลรินออกจากบึงก่อนเหตุการณ์บนเขาต้าตงซานราชครูคูเหอได้หารือกับฮองไทเฮาที่ริมบึงเพื่อกำหนดแผนการบางประการแล้วจากนั้นก็ได้จากไปแล้วก็พบความพ่ายแพ้กลับมาตอนนี้แคว้นเป่ยฉีเผชิญการคุกคามจากเจ้าชีวิตทางใต้แต่ว่าการคุกคามครั้งนี้ได้ส่งผลโดยตรงกว่าครั้งก่อนม้าเหล็กของทัพชิงได้บุกขึ้นเหนือมาแล้วแล้วก็ไม่ทราบว่าเมื่อใดจะเข่นฆ่าแล้วก็มาถึงเมืองซ่างจิงในตอนนี้ฮ่องเต้เป่ยฉีได้พลันรับสั่งว่าข้าไม่อาจฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่ตัวฟ่านเสียนถึงแม้ว่าข้าเชื่อว่าระหว่างฟ่านเสียนกับฮ่องเต้รัชชิงมีความแค้นที่ไม่อาจอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันได้แต่พระองค์จะอย่างไรก็เป็นบิดาบังเกิดเกล้าของฟ่านเสียนและประการสำคัญคือตามคำบอกของอาจารย์อาเล็กปรมาจารย์ตาบอดนั้นได้กลายเป็นคนปัญญาอ่อนผู้หนึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริงผู้ใดจะสามารถฆ่าเจ้าชีวิตพระองค์นี้ได้ถึงแม้ข้าเตรียมการรับศึกมานานปีแต่การศึกพอเปิดฉากขึ้นค่อยพบว่าข้าประเมินความกล้าแข็งของทัพชิงนั้นต่ำเกินไปเพียงทุ่มกำลังทหารชายแดนสองเส้นทางก็เข่นฆ่าถึงเมืองหนันจิงหากฮ่องเต้ชิงทุ่มกำลังทั้งหมดออกมาแม้แต่ซ่างซาหูก็ไม่อาจต้านทานได้นานไหถังได้หมุนตัวมาแล้วก็ถามด้วยเสียงราบเรียบว่าหากซ่างซาหูต้านทานไม่ได้ฝ่าบาทเตรียมทำอย่างไรฮ่องเต้เป่ยฉีพอฟังก็ตัดโดยไม่ขบคิดว่าทุ่มกำลังทั้งประเทศเข้าต่อสู้แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของข้าต่อให้หยกแหลกลานก็ต้องแหลกในมือของข้าและข้าไม่มีความคิดยอมแพ้มาก่อนในตอนนี้ไหถังไม่ได้กล่าวอะไรมากไหถังเพียงกวาดตามองออกนอกวังมองไปทางใต้แล้วก็พนมมือเข้าหากันบริเวณแดนต่อแดนระหว่างแคว้นซ่งกับแคว้นเหลียงขนาดเล็กซึ่งอยู่ในความดูแลของนครตงอีใต้ลมทะเลโชยพัดอากาศอุ่นชื้นของเมืองซ่างจิงและมหานครต้นไม้ในป่าเขาก็ยังเป็นสีเขียวชอุ่มแล้วผู้ใดทราบว่าหากตัดผ่านสันเขาที่เบื้องหน้าก็จะผ่านพื้นที่ของแคว้นซ่งจะเป็นดินแดนของซ่อเซียรัชชิงกับแคว้นเป่ยฉีได้ทำสงครามแย่งชิงกันองค์ชายใหญ่รัชชิงซึ่งนำกำลังออกจากรัชชิงมาปีเศษยามนี้อยู่บริเวณท้องทุ่งที่อบอุ่นทอดตามองดูท้องฟ้าแล้วก็ครุ่นคิดคำนึงถึงลมหิมะทางเหนือที่ด้านหลังขององค์ชายใหญ่เป็นผู้บังคับบัญชาที่จงรักภักดีต่อองค์ชายใหญ่หนึ่งหมื่นนายและที่ห่างออกไปยังมีทัพทมิฬดำจำนวน สี่พัน นายซึ่งฟ่านเสียนยกให้แก่องค์ชายใหญ่แต่ว่าจิงเคอที่คุมทัพทมิฬดำก็คล้ายไม่เชื่อฟังวาจาขององค์ชายใหญ่เท่าใดแต่ดีที่หวังสือสันหลางเดินทางกลับมายังนครตงอี แล้วก็ส่งจดหมายลายมือของฟ่านเสียนต่อจิงเคอองค์ชายใหญ่ได้ตั้งสายตากลับมากวาดมองวังสือสันหลางที่อยู่ข้างกายแวบหนึ่งยามนี้องค์ชายใหญ่แม้คุมกำลังไพร่พลไม่มากนักแต่ก็มีขุมกำลังที่นครตงอีใช้พึ่งพาหากเข้าร่วมการศึกของสองประเทศโดยเฉพาะหากเข็นฆ่าออกจากเมืองหลวงในแคว้นซ่งที่สร้างซาหูยึดครองไว้จะส่งผลกระทบต่อสถานการณ์สู้รบของแผ่นดินแต่ว่าฟ่านเสียนไม่ได้ร้องขอให้องค์ชายใหญ่กระทำเช่นนี้ฟ่านเสียนเพียงส่งมอบกำลังที่มีอยู่ให้กับพี่ใหญ่ของตนเองแล้วจากนั้นก็ยืมลมปากของวังสือสันหลางแยกแยะสถานการณ์ของแผ่นดินแล้วจากนั้นองค์ชายใหญ่ก็นำไพร่พลหมื่นกว่านายควบม้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออึดใจต่อมาทัพทมิฬดำบนท้องทุ่งทั้ง สี่พัน นายก็ได้ถอนกำลังตามไปองค์ชายใหญ่ทราบว่าฟ่านเสียนไฉนไม่ฝากคำพูดถึงตนเองเนื่องพระองค์ชายใหญ่กับฟ่านเสียนแม้มีสายเลือดนครตงอีแต่อย่างไรก็เป็นชาวชิงทัพแกร่ง หนึ่งหมื่นสี่พัน นายนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวชิงเช่นกันลัดชิงกำลังบุกขึ้นเหนือหรือว่าชาวชิงเช่นพวกตนจะทรยศต่อราชสำนักแล้วก็หันอาวุธเข้าหาพวกเดียวกันเกรงว่าไม่ว่าผู้ใดก็ทำไม่ได้ถึงแม้ว่าคนเหล่านี้จะถูกเนรเทศออกมาทั้งไม่ได้จงรักภักดีต่อฮ่องเต้เท่าใดแต่การหันหลังให้กับเจ้าชีวิตกับทรยศต่อประเทศนั้นเป็นคนละความคิดกันแต่ว่านครตงอีก็ไม่อาจเบิ่งตาดูฮ่องเต้ทำลายแคว้นเปยฉีได้เพราะว่าหากเป็นเช่นนั้นนครตงอีจะตกเป็นเป้าหมายลำดับสองที่ทัพชิงต้องจัดการตอนนี้ในนามแล้วนครตงอีขึ้นตรงต่อรัฐชิงแต่ภายใต้อิทธิพลของฟ่านเสียนและองค์ชายใหญ่ราชสำนักชิงไม่อาจควบคุมดูแลที่นี่และหากว่ามีโอกาสเพื่อเคลื่อนกำลังเข้าป่าพิชิตเชื่อว่าราชสำนักชิงคงไม่ปล่อยปละละเว้นโอกาสเช่นนี้หากว่าพอถึงวันนั้นนครตงอีย่อมแตกทำลายไปและองค์ชายใหญ่ก็มีแต่หนทางตายเท่านั้นนับตั้งแต่เฉินปิงผิงถูกสำเร็จโทษองค์ชายใหญ่เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วแต่ตอนนี้พอทราบว่าฟ่านเสียนคิดกระทำการในมหานครองค์ชายใหญ่ก็ยังอดสะท้อนใจไม่ได้ไม่ว่าฟ่านเสียนแพ้หรือชนะองค์ชายใหญ่ก็ยังเศร้าใจเนื่องเพราะบุคคลนั้นเป็นบิดาของตนเองแล้วมารดาก็ยังอยู่ในวังหลวงภรรยาและอนุภรรยาขององค์ชายใหญ่ก็ยังอยู่ในมหานครในตอนนี้องค์ชายใหญ่ได้เงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆแล้วก็หยีตามองไปยังทิศทางของมหานครแล้วก็นึกทอดถอนใจลำพันการศึกสงครามเปิดฉากขึ้นพื้นที่หลายแห่งกลายเป็นลานประหารที่ทิ้งโครงกระดูกอยู่ข้างทางเลือดเนื้อกระเซ็นทั่วท้องทุ่งแล้วก็บังเกิดเงาทะมึนปกคลุมจิตใจราษฎรทั้งแผ่นดินในสถานการณ์อันตึงเครียดเช่นนี้ในสายตาของผู้คนจำนวนมากรวมทั้งแม่ทัพในสมรภูมิฮ่องเต้เจ้าชีวิตบุตรที่อกตัญญูต่างจ้องจับมาที่มหานครเนื่องเพราะทุกผู้คนทราบว่าผลแพ้ชนะได้ตัดสินกันที่มหานครเช่นเดียวกับฮ่องเต้รัชชิงที่เคยรับสั่งกับเยี่ยหวานว่าความเป็นตายระหว่างพระองค์กับฟ่านเสียนจึงเป็นเครื่องกำหนดสถานการณ์แต่ว่าสถานการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากน้ำมือมนุษย์หากแต่เป็นเหตุผลเมื่อหลายสิบปีก่อนในขั้นตอนที่ผ่านมาฮ่องเต้เองสตรีที่ตายแล้วเฉินปิงผิงที่ถูกสำเร็จโทษรวมทั้งฟ่านเสียนที่ต่างพากันผสมโรงแล้วก็เป็นตัวเร่งให้สถานการณ์เข้าตาจนในมหานครถูกจับจ้องจากทุกฝ่ายชาวมหานครยังไม่ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวังคนเหล่านั้นยังคงใช้ชีวิตตามปกตินอกจากชาวบ้านที่ปากถนนเทียนเหอจำนวนหนึ่งที่กำลังร้องไห้คร่ำครวญอยู่หูตาเซียซือที่อยู่ในสถานศึกษาไทเสีย ก็ยังไม่ได้ยินเสียงร่ำไห้เหล่านั้นแต่หูต้าเซียซื่อก็ทราบว่าในวังนั้นเกิดเรื่องอันใดขึ้นถึงแม้ไม่ใช่วันประชุมใหญ่แต่หูต้าเซียซื่อก็ยังได้รับรายงานแล้วก็ตะลึงอยู่กับที่เมื่อหนึ่งปีก่อนกลุ่มขุนนางของเฮ่อจงเว่ยถูกฟ่านเสียกับสำนักตรวจสอบเข็นฆ่าสังหารจนหมดสิ้นหนึ่งปีมานี้หูต้าเซียซื่อนำสำนักจงชู่เซิงกับหกกรมสามตึกดูแลข้าราชการของรัฐชิงแล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระต่อฮ่องเต้แต่วันนี้หูต้าเซียซื่อพอทราบข่าวก็ถึงกับพังทลายลงแล้วก็ได้แต่อธิษฐานต่อฟ้าว่าอย่าได้นำเคราะห์เข้ามาสู่รัฐชิงในย่านคนยากไร้ของมหานครภายในบ้านเก่าหลังหนึ่งซุนจิ้งซิวซึ่งออกจากคุกมานานแล้วได้ดื่มยาภายใต้การปฏิบัติของซุนผิงเอ๋อและตอนอยู่ในคุกซุนจิ้งซิวก็ถูกทรมานแทบตายหากไม่ใช่เหล่าหูหยินของตึกตระกูลฟ่านช่วยเหลือเอาไว้ซุนจิ้งซิวคงตกตายตั้งแต่แรกและตอนนี้ตระกูลซุนก็ตกต่ำภายในบ้านก็มีเพียงย่าหลานสามรุ่นและก็ไม่มีบ่าวรับใช้เนื่องเพราะบ่าวรับใช้ได้หลบหนีไปแต่แรกในตอนนี้ซุนผิงเอ๋อได้กล่าวปลอบโยนบิดาส่วนในใจก็ครุ่นคิดว่าวันหน้าคงต้องไปยังตึกตระกูลฟ่านขอบคุณลินวันเอ๋อที่ประทานยามาให้และจากนั้นก็ครุ่นคิดว่าฟ่านเสียเป็นตายร้ายดีอย่างไรพยายามกระทันหันซุนผิงเอ๋อก็ได้ครุ่นคิดจนซึมเศร้าภายในตึกตระกูลฟ่านลินวันเอ๋อได้นั่งอยู่ในห้องโถงจำลองส่วนซือซือก็นั่งอยู่ทางด้านหลังแต่ละคนอุ้มบุตรของตัวเองไว้นางกล่าวกับภรรยาของเถิงจีจิงว่าคงหนีไม่พ้นแต่บ่าวไพร่ในตึกสลายตัวไปเถอะคำพูดนี้พอกล่าวออกไปภรรยาของเถิงจือจิงก็คาดเดาอันใดออกจึงไม่ยอมจากไปส่วนลินวันเอ๋อก็ไม่เคี่ยวเข็นบังคับเนื่องเพราะคนในตึกตระกูลฟ่านรวมทั้งบ่าวไพร่ต่อให้คิดหลบหนีไม่อาจหลบหนีจนหมดสิ้นลินวันเอ๋อได้มองดูฟ่านเหลียงในอ้อมอกอย่างซึมเศร้าเมื่อคืนฟ่านลั่วๆได้ถูกเบิกตัวเข้าวังแต่ระหว่างนี้ฮ่องเต้ไม่ได้ทรงประชวรอันใดดังนั้นลินวันเอ๋อจึงคาดเดาอันใดออกโดยเฉพาะตั้งแต่เมื่อคืนในมหานครถูกปกคลุมด้วยบรรยากาศอันลี้ลับและก็ยิ่งยืนยันความคิดของนางเมื่อนึกถึงตอนนี้ลินวันเอ๋อก็บังเกิดความเศร้าหดหู่ใจแล้วน้ำตาก็ได้ไหลหยดออกมาขณะที่ลินวันเอ๋อเป็นห่วงความปลอดภัยของฟ่านเสียนฟ่านลั่วที่ถูกเบิกตัวเข้าวังตั้งแต่เมื่อคืนก็หลบหนีจากการเฝ้าควบคุมของยอดฝีมือจะสำนักฝ่ายในไปได้แล้วตอนนี้ในวังก็ปั่นป่วนวุ่นวายในเวลาอันสั้นไม่มีผู้ใดตามตัวลั่วๆพบดูท่าฟ่านลั่วๆไม่เพียงเล่าเรียนวิชาแพทย์จากเขาเขียวของแคว้นเป่ยฉีครั้งกระนวนฟ่านลั่วๆยังได้รับการฝึกจากอู่จูบนเขาสร้างซานแล้วก็มีความสำเร็จยิ่งกว่าฟ่านเสียนเสียอีกในตอนนี้ลั่วๆได้สวมเสื้อผ้าของนางกำนันแต่ก็ให้ความรู้สึกอันประทับใจลั่วๆได้เดินไปทางพระตำหนักไทจีตลอดลายทางก็พบกับขันทีนางกำนันที่หน้าถอดสีแล้วก็วิ่งหนีไปทางวังหลังขณะจะมาถึงประตูข้างที่ทอดสู่พระตำหนักไทจีลั่วๆได้เหลือบเห็นขันทีหงจูส่วนหงจูก็คล้ายรอนางอยู่เป็นเวลานานทั้งสองสบตากันอย่างเงียบงันลั่วๆแม้มีสีหน้าสงบนิ่งแต่แท้จริงแล้วในใจกลับเกิดความคิดนานับประการเนื่องเพราะนางไม่ทราบว่าเมื่อหลายเดือนก่อนขันทีผู้นี้ไฉนเป็นฝ่ายติดต่อกับนางเองหงจูได้ค่อมเอวแล้วก็จากไปแต่ก็ไม่ได้อธิบายอันใดเนื่องเพราะหงจูความจริงเข้าใจว่าฟ่านเสียนนั้นตายแล้วหลังจากใคร่ครวญดูในที่สุดก็หาฟ่านลั่วๆพบแล้วจากนั้นก็บอกเล่าความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับฟ่านเสียนอาจบางที ขันทีผู้นี้ต้องการให้มีคนล่วงรู้ความลับระหว่างตนเองกับฟ่านเสียนแล้วในตอนนี้รั่วรั่วก็ค่อยทราบว่าพี่ชายยังมีชีวิตอยู่มีหนำซ้ำยังได้รับการช่วยเหลือจากหงจูแล้วจากนั้นรั่วรั่วเดินถึงข้างประตูวังเดินถึงข้างโอ่งทองเหลืองที่บรรจุน้ำใบหนึ่งจากนั้นเงี่ยหูฟังซุ้มเสียงที่ดังจากกำแพงวังหลวงฟังเสียงเหล็กเจาะที่แทงทะลุเกาะเหล็กแทงทะลุกระดูกแล้วในตอนนี้วางคิ้วของรั่วรั่วก็ทอแววแบบวิตกขึ้นแล้วก็ทราบว่าวันนี้แม้แต่อาจารย์ก็มาแล้วหลังจากนั้นรั่วรั่วได้มองลอดล่องประตูข้างมองดูฮ่องเต้ที่หน้าพระตำหนักไทจีนั้นแล้วจากนั้นรั่วรั่วก็ได้ตัดสินใจประการหนึ่งฮ่องเต้ได้ยืนไขว้มืออยู่ทางด้านหลังส่วนในมือก็กำผ้าแพรสีขาวผืนหนึ่งแล้วก็มีแต่ฮ่องเต้ที่ทราบว่าบนผ้าแพรสีขาวนั้นแปดเปื้อนด้วยคราบโลหิตในตอนนี้ฮ่องเต้ได้ไอเป็นเลือดแล้วแล้วจากนั้นฮ่องเต้ก็ได้ตัดขึ้นว่าหรือว่าข้าไม่รอดจริงๆในตอนนี้ฮ่องเต้ได้ไล่ให้เหยากงกงไปแล้วและยามนี้ฮ่องเต้ก็ไม่มีองครักษ์ข้างกายแม้สักคนเดียวฮ่องเต้ได้ยืนอยู่หน้าม่านฝนซึ่งดูไปแล้วก็โดดเดี่ยวยิ่งและในตอนนี้อูจูก็ได้มาแล้วละอองฝนได้สาดซัดใบหน้าของอูจูส่วนเหล็กเจาะในมือของอูจูปรากฏหยดเลือดหยาดหยดกลิ่นคาวเลือดแผลซ่านจากเสื้อผ้าของอูจูแล้วก็ไม่ทราบว่าทหารรักษาพระองค์มากน้อยเท่าใดที่ถูกอูจูนั้นเข่นฆ่าอูจูได้เดินมาถึงที่นี่เหล็กเจาะในมือของอูจูหลังจากแทงทะลุก่อเหล็กนับไม่ถ้วนแทงทะลุคอหอยคนนับไม่ถ้วนยามนี้ปลายเหล็กแหลมของเหล็กเจาะกลายเป็นทู่ด้านส่วนตัวเหล็กเจาะก็งอโค้งขึ้นหลังจากต่อสู้อย่างไม่หยุดหย่อนอูจูได้รับบาดเจ็บแล้วโดยเฉพาะระหว่างที่เข็นฆ่าลงจากกำแพงเมืองพระราชวังทหารรักษาพระองค์ที่สวมหมวกเกราะได้ใช้ร่างของตนเองแทนก้อนหินแล้วก็อุดอยู่ที่เบื้องหน้าของอูจูยับยั้งฝีเท้าของอูจูเอาไว้แล้วก็ทำลายอูจูเป็นผลสำเร็จการสกัดกั้นของทหารรักษาพระองค์กล่าวได้ว่าเหี้ยมหาญยิ่งแต่สุดท้ายก็ยังถูกอูจูเข่นฆ่าอยู่ดีแต่ว่าเหล็กเจาะในมือของอูจูได้ชำรุดแล้วผมเผ้าก็ยุ่งเหยิงส่วนบนล่างก็ปรากฏรูนับไปถ้วนทางด้านชายเสื้อด้านหลังก็ยังถูกไฟเผาไปแถบหนึ่งแล้วขาของอูจูก็คล้ายถูกอาวุธหนักนั้นทุบหักไปข้างหนึ่งแต่อูจูก็ยังคงเดินโดยใช้เหล็กเจาะตามไม้เท้าแล้วก็เดินจนมาถึงเบื้องหน้าของฮ่องเต้ส่วนฮ่องเต้ได้มองดูอูจูที่เข้าใกล้มาทุกทีแล้วก็พลันรับสั่งว่าในที่สุดเราแน่ใจว่าท่านไม่ใช่วัตถุไม่มีชีวิตวัตถุที่ไม่มีชีวิตไหนเลยมีความรักแล้วก็มีความชังอย่างแรงกล้ายามนั้นประตูวังที่ปิดสนิทก็ได้พลันเปิดออกเย่ฉงที่ร่างกายมอมแมมได้ขี่ม้ามาแล้วก็นำทหารรักษาพระองค์ที่หลงเหลือกับคนสนิทของตนเองรีบรุดไปยังพระตำหนักไทจีเพียงชั่วพริบตาทหารลัดชิ่งหลายร้อยนายได้ลุมล้อมอูจูเอาไว้แต่ว่าทหารเหล่านั้นมองดูขาที่หักบิดเบี้ยวข้างหนึ่งแล้วคนผู้นี้ก็ยังยืนหยัดได้เมื่อเห็นเช่นนี้ทหารเหล่านั้นก็บังเกิดความไม่ยินดีนักโดยเฉพาะยามนี้ข้างกายของฮ่องเต้ปรากฏผู้บำเพ็ญเพียรของศาลเจ้าลัดชิ่งขึ้นสิบกว่าคนเมื่อเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรได้พบเห็นอูจูทั้งพบเห็นสีของเหลวที่ไหลจากปากแผลบนร่างของอูจูผู้บำเพ็ญเพียรเหล่านี้ก็หน้าซีดและก็ตัวสั่นขึ้นมาโลหิตที่ไหลออกจากร่างของอูจู ร้อนระอุและเป็นสีแดงแล้วก็เป็นสีแดงปนทองพริบตานั้นเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรก็ได้คุกเข่าลงที่เบื้องหน้าของอูจูและและผู้บำเพ็ญเพียรเหล่านี้ความจริงเป็นขุมกำลังอารักขาที่กล้าแข็งที่สุดของฮ่องเต้แต่แล้วยามนี้ล้วนศิโรราบต่อคนตาบอดขาเป๋ผู้นี้เทวทูตวิหารศักดิ์สิทธิ์มาเยือนโลกล่าผู้ใดกล้าไม่เคารพนี่เป็นสวรรค์ลงทัณฑ์ต่อรัชชิ่งหรือแล้วเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปก่อนจากกันไปครับแล้วก็ขอฝากช่องเล่าหนังแหลกเอาไว้ด้วยครับถ้าอย่างไงก็อย่าลืมไปกดติดตามมันครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ